ขอธรรมะอันสว่างไสวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงสว่างเหนือกลางดวงใจของยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน เจริญพรสาธุชนทุกคน วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงนำเรื่องราวที่แท้จริงของโลกและจักรวาลมาบอกกับพวกเรา เพราะว่าบางคนก็ยังคิดไม่ออกว่าทำไมคนเราเกิดมาแล้วจึงมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะมีอายุยืนยาว ทำไมบางคนอายุสั้นจังเลย บางคนมีผิวพรรณอันงดงาม บางคนผิวพรรณทราม บางคนปัญญาดี บางคนไม่ฉลาด หรือบางคนเกิดในตระกูลสูง บางคนเกิดในตระกูลต่ำ บางคนได้รับการต้อนรับเชื้อเชิญอย่างดี บางคนแม้แต่หน้าก็ไม่อยากมอง อะไรล่ะเป็นเหตุที่ทำให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น หลายคนก็พยายามหาคำตอบ แต่ทว่าคำตอบที่แท้จริงนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้บอกเอาไว้แล้ว ใครอยากจะได้รู้มากขึ้นกว่าเดิม ก็พยายามศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้มีโอกาสไปศึกษาอ่านตำรับตำรา หรืออ่านพระไตรปิฎกกันเพิ่มพูนความรู้ให้เพิ่มยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันวันนี้หลวงพี่ก็ได้นำเรื่องราวส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสอ่านและได้ศึกษามาแบ่งปันกับพวกเราทุกๆคน หากวันหนึ่งพวกเราต้องรู้ว่าจะต้องพลัดพรากจากบุคคลเป็นที่รัก บุคคลนั้นเป็นที่พอใจของเรา เราจะทำอย่างไร หรือเราจะหาทางป้องกันอย่างไรได้บ้าง วันนี้เรามาลองมาฟังกันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะ เมื่อครั้งพุทธกาลมีพราหมณ์สองสามีภรรยา ซึ่งเป็นผู้ที่เป็นพราหมณ์มหาศาลมีสมบัติเป็นอันมาก แต่ด้วยว่าทั้งสองคนแม้มีอายุมากแล้ว ก็ยังไม่มีบุตรสักที ก็ไปอ้อนวอนจนกระทั่งประสบความสำเร็จมีบุตรเกิดขึ้นมาได้ เมื่อมีบุตรแล้วก็ดีอกดีใจ เพื่อนพราหมณ์ทั้งหลายเมื่อรู้ข่าว ต่างก็มุ่งหน้ามาเยี่ยมเยียน มีของมาฝาก มีของมาถามไถ่มาพูดถึงกัน วันหนึ่งเพื่อนของพราหมณ์ซึ่งเป็นนักพรตก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาพราหมณ์ นักพรตหรือว่านักบวชนอกศาสนานี้ พอเจอพราหมณ์มาถึงก็ทักทายกันด้วยอาการที่เป็นปกติ เจอกันก็อำนวยอวยพรให้ บอกกับพราหมณ์และนางพราหมณ์ว่า ขอท่านทั้งสองจงเป็นผู้ที่มีอายุเถิด ว่าแล้วก็สนทนาเลย พราหมณ์แล้วก็นางพราหมณีก็ปรึกษากันว่า เอ๊ะ ท่านนักพรต ปกติเนี่ย ท่านมาเพื่อร่วมฉลองลูกของเรา ทำไมไม่อวยพรให้ลูกของเราบ้างล่ะ นักพรตก็นิ่งอยู่ไม่พูดอะไร พราหมณ์ก็ถามอีก ท่านนักพรตผู้เป็นสหายอย่างเรา ทำไมท่านไม่กล่าวอวยพรลูกของเราบ้างหรือ นักพรตก็ไม่สนทนาตอบอีก นางพราหมณีอดรนทนไม่ได้ ท่านนักพรตขอท่านได้พรลูกของเราได้เถิด นางก็บอกกับนักพรตไป นักพรตก็หันมามองพราหมณ์ทั้งสองแล้วก็ส่ายหน้า พร้อมทั้งบอกว่า ท่านพราหมณ์ ท่านรู้ไหมว่าลูกของท่านน่ะจะมีอายุได้ไม่เกิน7 วันแล้วล่ะโอ้โหพอได้ยินเสียงอย่างนี้ เหมือนอสุนิบาตฟาดเปรี้ยงเข้าลงที่กลางหัวใจของพราหมณ์ทั้งสอง เพราะว่ากว่าจะมีลูกได้ก็ยากเย็นแสนเข็ญ เมื่อมีแล้วต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีกโอ้โหความเศร้าเสียใจก็บังเกิดขึ้นในใจ พอรู้ว่าเพื่อนของเราที่เป็นนักพรตเนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดา เป็นผู้ที่มีฤทธิ์ทีเดียว แสดงว่าคำของเพื่อนเราเนี่ยต้องไม่ผิดไปจากนี้แน่นอน ก็อ้อนวอนบอกกับเพื่อนว่าสหายเอ๋ย ท่านเป็นนักพรตเป็นที่พึ่งของเราเถิดอย่ายังความฉิบหายเกิดขึ้นแก่ลูกของเราแก่บุตรของเราเลย ว่าแล้วก็อ้อนวอนนักพรตนักพรตก็บอกกับพราหมณ์และนางพราหมณีว่า สหายเอ๋ย เราไม่สามารถช่วยลูกของท่านได้หรอก ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะช่วยลูกของท่านแล้วแล้วก็ บัดนี้เนี่ยเราได้ยินมาว่า พระสมณะโคดม ผู้มีคุณอันเปี่ยมล้นด้วยความเมตตากรุณามีพระบริสุทธิคุณอันยิ่งใหญ่ ก็สามารถอาจจะเป็นที่พึ่งแห่งท่านได้ ท่านลองไปเข้าเฝ้าพระองค์เถิดตอนนี้เราได้ยินว่าพระองค์เนี่ยได้อยู่ที่วัดพระเชตวัน ถ้ามีโอกาสท่านก็ลองพาบุตรของท่านไปเฝ้าก็แล้วกัน ว่าแล้วก็ได้สนทนากันไปอยู่พักใหญ่พอให้หายคิดถึงแล้วก็สนทนาปราศัยกับพราหมณ์และนางพราหมณี แต่ตลอดเวลาที่ปราศัยกับนักพรตนั้นนางพราหมณ์และพราหมณีก็ไม่ได้มีจิตใจอยู่กับนักพรตเท่าไหร่นักเลยคิดแต่เพียงว่าทำยังไงลูกเราจะรอดลูกเราจะปลอดภัย ก็ยิ่งลบเร้าแล้วก็ขอที่อยู่ของวัดพระเชตวันจากนักพรตนั้น นักพรตก็บอกว่าท่านจงไปถามชนทั้งหลายดูเอาเถิดเมื่อนักพรตจากไปนางพราหมณ์และนางพราหมณีก็กุลีกุจออุ้มลูกพาเข้าไปที่วัดพระเชตวัน ในวันนั้นทันทีเลยทีเดียว ด้วยอารามรีบร้อนและเร่งเดินทางแต่ก็ว่าเวลาก็ผ่านไปพอสมควร เมื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความที่ตนเองนั้นเป็นพราหมณ์ไม่ได้มีศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก่อน อาการกิริยาต่างๆก็อาจจะไม่เหมือนคนที่มีศรัทธาในพระองค์มากนัก เมื่อเข้าไปถึงก็แค่ทักทายกันอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระองค์ก็ตรัสกับพราหมณ์ทั้งสองว่า ขอท่านทั้งสองจงเป็นผู้ที่มีอายุเถิด พราหมณ์พอได้ยินนี้ก็กราบทูลกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ขอพระองค์ประทานพรแก่ลูกของข้าพเจ้าด้วยเถิด แม้กล่าวเช่นนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ดุษฎีคือนิ่งไม่กล่าวสิ่งใด ก็ประทับนิ่งอยู่พราหมณ์และนางพราหมณีก็ทูลอ้อนวอนอีกสองครั้ง พระองค์ก็บอกว่า พราหมณ์ และนางพราหมณีเนี่ยลูกของท่านจะมีอายุอยู่ได้ไม่เกิน7 วัน พอพราหมณ์ยิ่งก็ยิ่งมั่นใจว่าลูกเรา ท่าทางจะไม่รอดแน่แล้ว ก็รู้ว่าต้องหาที่พึ่งคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ขอพระองค์ได้โปรดเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว พราหมณ์และนางพราหมณีก็กล่าวอ้อนวอนขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้น พระองค์ก็เลยตรัสบอกกับนางพราหมณ์และพราหมณีว่า ท่านทั้งสองถ้าปรารถนาอยากจะให้ลูกมีอายุยืนยาวแล้วก็ ให้กลับไปที่บ้าน ให้ไปทำสถานที่ตั้งมณฑปขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ฟังธรรมและสถานที่ปฏิบัติธรรม และให้ปูลาดเนี่ยอาสนะไว้16ที่ นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ไปเจริญพุทธมนต์ แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่บ้านของท่านตลอด7วัน และท่านนั้นเนี่ยได้ไปชักชวนบุคคลที่ท่านรู้จักให้มาฟังธรรม รวมไปถึงมาปฏิบัติธรรมที่บ้านของท่านเถิด ถ้าท่านสามารถทำได้เช่นนี้ ลูกของท่านก็จะสามารถมีอายุยืนยาวสืบต่อไปได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหนางพราหมณ์นั้นพราหมณีก็ดีใจไปอันยิ่งจากที่ไม่มีศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รีบกลับบ้านขวนขวายกวีกวาดสั่งให้คนทั้งบ้านช่วยกันเตรียมมณฑปปูลาดอาสนะอย่างดีเตรียมสถานที่อย่างดีเตรียมดอกไม้ของหอมแล้วก็ไปเป่าประกาศเชิญชวนเพื่อนของตนทั้งหลายตลอดทั้งหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียงว่า ท่านทั้งหลายจงมาเถิดเราจะนิมนต์พระมาที่บ้านมาสาธยายมนต์แล้วก็มาปฏิบัติธรรมขอท่านทั้งหลายจงมาฟังธรรมเถิด พราหมณ์นี้เป็นพราหมณ์ที่มีเรียกว่าเพื่อนเป็นอันมากมีคนรู้จักเป็นอันเยอะแล้วก็เป็นผู้ที่มีฐานะดีคนหนึ่ง เพื่อนทั้งหลายก็รู้ว่าพราหมณ์นี้ไม่มีศรัทธาในพระศาสนามาก่อนแต่อยู่ๆกลับเปลี่ยนใจบอกว่าจะนิมนต์พระมาบ้านก็สงสัยใครจะรู้ว่าพราหมณ์ต้องเจออะไรดีๆมาแน่จึงกล้าที่จะมาชวนเราขนาดนี้ ต้องเข้าใจนิดนึงว่าในสมัยก่อนนั้นเนี่ยศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนู้น พราหมณ์ทั้งหลายเป็นผู้ที่เชื่อมั่นมากมั่นใจมากยังไงก็ต้องอาศัยพราหมณ์ประกอบพิธีกรรมทุกอย่างอาศัยพราหมณ์ตลอดแต่อยู่ๆเนี่ยความเชื่อของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นทีหลังของศาสนาพราหมณ์ ดังนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่ศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีอีกเยอะเพราะไม่มีโอกาสฟังธรรมด้วยตนเองได้ยินได้ฟังแต่เรื่องราวเขาเล่าว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองบ้างเป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์บ้างคือได้ยินแต่เสียงเล่าลือได้ยินแต่เสียงกล่าวขานแต่ไม่เคยฟังธรรมหรือว่าได้รับรู้ข่าวสารเพราะว่า ไม่ทันสมัยเหมือนยุคเรานะยุคเรามีทั้งระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมมีอะไรอันนี้เราไวกว่าเขาแต่ในสมัยนู้นเนี่ยการสื่อสารยังไม่เร็วเท่าไหร่นะก็จึงแค่ได้ยินเรื่องราวแค่หัวข้อใหญ่ๆไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมก็เลยคิดว่าอย่างนั้นก็ลองไปฟังดูแล้วกัน ว่าพราหมณ์ที่อุตส่าห์เป็นเพื่อนเรามาชวนแล้ว ว่าจะเป็นเรื่องราวอย่างไร พระที่มาสาธยายมนต์เนี่ยจะบอกเรื่องราวอย่างไรบ้างก็รีบเข้าไปรวมกันที่บ้านของพราหมณ์ เมื่อไปถึงพราหมณ์ก็อาราธนาพระมาทุกวันเลย7 วันพระ16 รูป แต่ ไม่แน่ใจว่า คือเท่าที่ดูเนี่ย รู้สึกว่าจะต้องแบบว่านอกจากฟังธรรมแล้วพระมาสาธยายหมดแล้วก็มีปฏิบัติธรรมคือพูดง่ายๆทั้งบ้านไม่ว่างเว้นจากพระ16 รูปทั้งวันทั้งคืนตลอด7 วัน ในวันที่7นั่นเองพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็เสด็จมาเป็นประธานเองด้วย เมื่อพระองค์เสด็จมาโอ้โหบรรดาเทวดาทั้งหลาย ก็มากันเต็มไปหมดเลยมากขึ้นกว่าเดิม มีทั้งเทวดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์พรหมอรูปพรหม มาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระองค์เองก็ทรงสาธยายพระปริตรเกิดขึ้นที่บ้านของพราหมณ์เนี่ยในวันที่7นั้นด้วย เท่านั้นยังไม่พอ พระองค์สาธยายพระปริตรเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยอยู่ที่บ้านของพราหมณ์เนี่ยปรากฏว่ามีทั้ง เทวดาพรหมรูปพรหมเนี่ยบรรลุธรรมมากมาย ชนที่มาเป็นมากก็มีโอกาสได้เข้าถึงธรรม ปรากฏว่าหลังจากที่พระองค์ได้สาธยายพระปริตรเสร็จเรียบร้อยเมื่อได้กลับวัดพระเชตวันวันรุ่งขึ้น พราหมณ์และนางพราหมณีก็ อุ้มลูก เข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวัน พอพราหมณ์มาถึงอยู่ณที่โคนสวนข้างหนึ่งแล้วพระองค์ก็ตรัสอวยพรกับพราหมณ์ว่า ขอท่านพราหมณ์และพราหมณีจงมีอายุยืนยาวเถิด และขอให้บุตรของท่านก็จงเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวด้วย โอ้พอกล่าวอย่างนี้ปุ๊บพราหมณ์และนางพราหมณีดีอกดีใจรอดแล้วเรารอดแล้วเราลูกของเรารอดตายแล้ว โอ้โหด้วยอานุภาพพระปริตรนี้แน่เนี่ยทำให้ลูกของเรารอดตาย จากคนที่ไม่เคยศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่เคยศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งได้มีโอกาสฟังพระปริตรได้รับการสาธยายมนต์ตลอด7 วัน 7 คืน นางพราหมณ์และนางพราหมณีก็ดีใจได้ฟังธรรมเข้าใจเพิ่มมากขึ้น ใจก็แช่มชื่นเบิกบาน ก็มีโอกาสขอปรนนาตน นะเป็นผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยให้เป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตขอถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิตเลยทีเดียว จากนั้นเองก็กลับบ้านอุ้มลูกกลับไปก็ตั้งชื่อลูกว่าเนี่ย ลูกเราจะต้องมีอายุยืนยาวต่อไปก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้กุมารนี้ชื่อว่าอายุวัฒโกน่าดีไหมผู้มีอายุยืนยาว ตกเย็นวันนั้นวันที่8คณะพระภิกษุสงฆ์ก็ประชุมปรึกษาหารือกันณโรงธรรมสภา พระภิกษุสงฆ์ก็สนทนากันว่าแปลกดีเนาะได้ยินว่าพราหมณ์นี้เมื่อ8วันก่อนนี้ได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์กลับอวยพรแต่พ่อกับแม่ ของเด็กน้อยคนนั้นแต่ไม่ได้อวยพรเด็กคนนั้นเลยลูกของพราหมณ์ แต่เหตุใดวันนี้เนี่ยพราหมณ์พาลูกมาพระองค์กลับอวยพรให้ลูกของพราหมณ์นั้นให้มีอายุยืนยาวแล้วก็ยังตรัสบอกอีกว่าลูกของพราหมณ์นั้นจะมีอายุยืนยาวถึง120ปี พระภิกษุก็สนทนากันในโรงธรรมสภา พระพุทธองค์ก็รู้แล้วว่าพระภิกษุกำลังสนทนากันด้วยเรื่องนี้แต่ก็หวังที่จะเอาสิ่งดีๆเนี้ย ไปบอกกับบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายให้ได้แช่มชื่นเบิกบานใจในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระองค์ก็เสด็จไปที่โรงธรรมสภาแล้วก็ถามภิกษุทั้งหลายว่าท่านสนทนากันอยู่ด้วยเรื่องใดหรือ พระภิกษุก็กราบทูลให้พระองค์ทรงทราบ พระองค์ก็บอกว่าเหตุที่วันนี้เนี่ย นะบุตรของพราหมณ์และพราหมณีรอดตายมาได้เพราะว่ามียักษ์ตนหนึ่ง ชื่อว่าอวรุธยักษ์ อวรุธยักษ์เนี่ยดูแลอุปถากท้าวเวสสวรรณโนซึ่งเป็นเรียกว่าผู้ใหญ่ที่สุดหรือว่าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดผู้ปกครองยักษ์ทั้งหลายเนี่ยมาตลอด12 ปี ดูแลอย่างดีเลยไม่เคยขาดเลย จนกระทั่งได้รับพรจากท้าวเวสสวรรณโนว่าอ่ะท่านเป็นยักษ์ปกติก็ชอบกินของสดของคาวก็เลยอนุญาตว่าภายใน7 วันนี้ อรุธยักษ์สามารถที่จะไปหา ของสดของคาวกินได้ด้วยตนเองได้ไม่ต้องมาอุปถักษ์เขาแล้วล่ะไม่ต้องมาดูแลกับท่านท้าวเวสสวรรณโนแล้ว อรุธยักษ์ก็ได้ทีเลยโอ้โห ที่พักของตัวเองก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของพราหมณ์แล้วก็นางพราหมณีซึ่งเป็นที่อาศัยของยักษ์ตนนี้ ก็กะว่าเสร็จเราแน่เด็กคนนี้ล่ะแต่ต้องเป็นโอหาอัญชะอันโอชะของเราก็กะว่าจะต้องเข้าไปกินเด็กคนนี้ พอได้รับพรมา7 วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเลย พอรู้อย่างนี้ปุ๊บก็เตรียมจ้องจะเข้าไปแต่เผอิญพราหมณ์และนางพราหมณีเนี่ย ได้มาเตรียมปูลาดอาสนะเตรียมมณฑปนิมนต์พระมาสาธยายมนต์ เมื่อนิมนต์พระมา16 รูปมาสาธยายมนต์สาธยายพระปริตรบรรดาเทวดาพรหมรูปพรหมทั้งหลาย ก็ได้รับการอัญเชิญมาเนี่ยเพื่อมาฟังพระปริตรเนี่ยเต็มบ้านของพราหมณ์เต็มไปหมด ทีนี้เป็นธรรมดาของเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ เขาก็ต้องแบบว่าอยู่กันอาศัยกันด้วย รัศมี หรือว่าฤทธิ์ของแต่ละองค์แต่ละท่าน ผู้ที่มีรัศมีมากเนี่ยเทวดาตนอื่นผู้มีรัศมีน้อยก็จะถอยห่างออกไปถอยห่างออกไปเรื่อยๆเทวดาที่มาฟังธรรมตลอด6 วันที่ผ่านมา ก็เรียกว่าเยอะแล้วแต่ละวันที่ผ่านมาแม้เทวดาองค์สุดท้ายเนี่ยอยู่ไกลจากบ้าน ของนางพราหมณ์และนางพราหมณีเนี่ยไปถึง12 โยชน์12 คูณ 16 เป็นเท่าไหร่ไปคำนวณกันนะนั่นแหละคือระยะทางความไกลของเทวดาองค์สุดท้าย ทีนี้พออยู่ไกลขนาดนั้นเนี่ย อวรุธยักษ์เนี่ยเข้าไปไม่ได้สิเทวดามาฟังธรรมกันตลอดต่อเนื่องหมุนเวียนกันมาไม่ขาดเลยทุกวันไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียวตลอดทั้งวันทั้งคืน6 วันเลย ยิ่งพอวันสุดท้ายวันที่7พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมานู่นเทวดาอยู่ไกลไม่นู่นเกือบขอบจักรวาล อรุธยักษ์หมดสิทธิ์เข้ามาเลยโอ้โหตัวเองก็เรียกว่ามีอานุภาพก็จริงแต่ว่าก็ไม่สู้กับบรรดาเทวดาทั้งหลาย ก็ต้องขยับไกลออกไปไกลออกไปไกลออกไปไม่สามารถที่จะมาจับเด็กกินได้พอครบ7 วันปุ๊บพรที่ได้รับมาหมดอายุนะหมดแล้วพรมีอายุแค่7 วัน อรุธยักษ์จับเด็กกินไม่ได้ก็เลยต้อง ก้มหน้ากลับไปดูแลรับใช้ท้าวเวสสวรรณต่อนะส่วนว่าท้าวเวสสวรรณจะทักว่าไงอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าในเรื่องราวนี้นะเราก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมว่า ชีวิตเนี่ยนะมันมีเกิดมันมีดับบางทีเนี่ยบางคนเกิดมาก็ตายอย่างเด็กเห็นไหมถ้าเกิดว่า ไม่ได้ที่พึ่งคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกของนางพราหมณ์และพราหมณีก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ จะต้องเรียกว่าสิ้นอายุขัยไป หลายคนก็สงสัยเอ๊ะแล้วการฟังพระปริตเนี่ยช่วยทำอายุยืนยาวแต่อย่างนี้เนี่ยเป็นเหตุเพราะยักษ์จะมาจับกินแต่ถ้าเกิดเป็นเพราะเหตุอื่นล่ะมันก็ต้องประกอบกันนะ ประกอบกันถ้าป่วยเจ็บไข้ไม่สบายอันนี้ก็ต้องไปหาหมอให้หมอรักษา กินยาอันนี้ก็ควบคู่ไปด้วยแต่ว่าเราไม่รู้ว่ากรรมเก่าของเราหรือว่าวิบากกรรมวิบากมารที่เราเคยทำมาแม้เพียงเล็กน้อยที่เขามาปรับของเราจะมาทวงคืนของเราอาจจะมีอยู่ ดังนั้นเนี่ยพระปริตก็มีความสำคัญ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อเนาะท่านชักชวนพวกเราเนี่ยให้ทำบ้านของเรา ให้เป็นประดุจมีพระมาสาธยายมนต์โดยการพวกเราได้สวดธรรมจักรกันเห็นไหม นี่แหละพอเราได้ร่วมสวดธรรมจักรปุ๊บสิริมงคลก็เกิดขึ้นมนุษย์และเทวดาก็มีโอกาสได้มาฟังธรรมที่บ้านเรา แต่ที่ยิ่งดีขึ้นไปอีกถ้าบ้านของเราเป็นแหล่งรวมของผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้ามีโอกาสนะช่วงนี้จะอาจลำบากนิดหนึ่งเพราะว่ามีเนื่องจากการออกกฎหมายเรื่องของข้อปฏิบัติในการป้องกันโรคระบาด ก็จะไม่เราไม่สามารถที่จะพาชวนคนมาประพฤติปฏิบัติธรรมในบ้านของเราได้ เราก็ใช้วิธีใหม่ ชวนคนมาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยผ่านสื่อบ้าง ผ่านออนไลน์บ้างผ่านอะไรบ้างชวนคนมีไลน์ก็ส่งไปเดี๋ยววันนี้นะเนี่ยดอกไม้บานก็จะมีการประพฤติปฏิบัติธรรมนะเข้ามาชมมาดูได้ที่ช่องซูมหรือเข้าไม่เป็นก็พิมพ์เลย www.dmc.tv/2564/db นะก็รู้กัน db ก็ย่อมาจากดอกไม้บานเนาะ2564 ก็ปีนี้เลยจำง่าย dmc.tv ก็ยิ่งจำง่ายเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ จำไว้อีกครั้งหนึ่งเนาะ www นะ .dmc.tv/2564/db แค่เนี้ยมันก็จะลิงก์เข้ามาที่โปรแกรม Zoom แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม Zoom ให้เรียบร้อยแล้วก็ล็อกอินเข้ามาพอก็ถาม password ก็พิมพ์ 072 เข้าไปแค่นี้เองเราก็สามารถที่จะรับชมเรียกว่าการถ่ายทอดรายการดีๆอย่างนี้คือวิธีการไปบอกกับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักเนี่ยบอกง่ายบอกไม่ยาก เพียงแค่เราแนะนำเขาคนที่รักคนที่คุ้นเคย คนที่เราสนทนาด้วย ลองฟังธรรมดูสิมาประพฤติธรรมกันมาปฏิบัติธรรมกันโอกาสดีๆอย่างนี้มีไม่บ่อยแต่ว่าโอกาสนี้ดีจริงๆนะมาให้มีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้กับตัวของเราเองก่อนพร้อมกับแบ่งปันให้กับคนที่เรารักมากยิ่งขึ้นนี่แหละชวนเขามาฟังธรรมร่วมกันมาปฏิบัติธรรมร่วมกันสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นเกิดการขยายคุณงามความดีไปมากขึ้นเทวดาก็จะปกป้องคุ้มครองนอกจากบ้านของเราเพื่อนบ้านของเราเนี่ยสิ่งไม่ดีทั้งหลายหรือว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันจะเจอยักษ์พรานเจอเรียกว่าที่เป็นพรานทั้งหลายเนี่ย ก็จะได้ห่างไกลจากบ้านของเราอย่างนี้ดีไหม นะเราลองดูนะทำบ้านของเราให้เป็นสัปปายะเป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรมได้สวดมนต์เจริญภาวนาสวดธรรมจักรกันทุกๆวันก็เหมือนน้อมนำเอาพระปริตมาอยู่ที่บ้านของเรา นอกนั้นเราก็ก่อนจะสวดมนต์ก็ขอเชิญเทวดาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้มีศักย์ใหญ่หรือเทวดานะพรหมอรูปพรหม กับเรียนเชิญมาที่บ้านของเราเพื่อมาฟังธรรมมาฟังการสาธยาย ธรรมะบทแรกของพระพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยร่วมกัน เนี่ยเราก็จะได้ทำให้บ้านของเรามีสิริมงคลเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าปกติของธรรมดาของเทวดาเนี่ยเขาจะมาบ้านไหนก็ตาม จากเรื่องที่เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้สังเกตดูเห็นไหม พราหมณ์และนางพราหมณีต้องทำยังไงก่อนเตรียมบ้านก่อนนะเตรียมบ้านนี่คือทำยังไง ปัดทำความสะอาดปูลาอาสนะขจัดความสกปรกออกจากบ้านพูดง่ายๆทำความสะอาดบ้านก่อนนะถึงจะนำสิริมงคลมาบ้านได้ เราก็เหมือนกันนะก่อนจะที่เราจะทำสิ่งต่างๆเช่นว่าเราจะเปิดสวดธรรมจักรหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยลองดูซิบ้านของเรามันมีตรงไหนที่ยังมีหยากไย่มีขยะจัดไม่เรียบร้อยลองจัดบ้านของเราก่อนนิดนึงเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อให้เทวดาทั้งหลายมาแล้วเนี่ยลงมาได้อย่างสะดวกเพราะเทวดาเขาไม่ชอบความสกปรกนะ เขาชอบความเป็นระเบียบความสะอาดเนี่ยเขามาแล้วสะอาดเขาก็จะมีโอกาสได้มาแล้วเราก็เอาธรรมะเนี่ยเป็นที่พึ่งด้วยสองที่เกิดขึ้นกับเราก่อนเลยคือความสะอาดจะช่วยทำให้อะไรทำให้เชื้อโรคไม่กระจายด้วยเห็นไหมอันนี้คือแบบโลกโลกเลยเห็นกันชัดๆเลยจัดของเป็นระเบียบเป็นยังไง ของอะไรอยู่ตรงไหนเรารู้บางทีเราลืมไปแล้วพอมาจัดเป็นระเบียบปุ๊บอ้าวสิ่งนี้ยังอยู่ในบ้านเราเหรอดูซิไปซื้อมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยนึกว่าสิ่งนี้ไม่อยู่เห็นไหมมันเพิ่งมาจำได้เพิ่งจะมาระลึกถึงดังนั้นทั้งความสะอาดทั้งความเป็นระเบียบเนี่ยสิ่งเนี้ยเรามาเตรียมก่อน แล้วพอมีโอกาสหลังจากวิกฤตผ่านพ้นไป ลองดูซิว่าเราจะนิมนต์พระมาบ้านเราได้ไหม ถ้ามาได้ก็นิมนต์เลยสมมุติว่ากำลังเรายังไม่ถึงเอาครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้เอาสัก8รูปก่อนนะ8รูป7รูปอะไรก็ว่าไปคนไทยเมื่อก่อนมักจะบอกโอ้พระมาสวดนี่นะ4รูปเป็นมงคลหรือเปล่าเนาะเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านี่ดูในสมัยก่อนเขา4 4 16นะยังไงก็หาร4ได้แต่คูณ4เข้าไปอีก16รูปใครจะลองใช้สูตร4 4 16เหมือนอย่างสมัยพุทธกาลก็ได้นะนิมนต์พระมา16รูปทีเดียวเลยฟังธรรมพร้อมกับมาสาธยายมนต์ทำบุญตักบาตรหรือว่าทำบุญเลี้ยงเพลแล้วแต่จะเช้าจะเพลได้หมดแล้วก็ถือโอกาสในการที่ว่าเรานิมนต์พระมาบ้านเนี่ยคือมีเหตุไง โดยเฉพาะบ้านที่ไม่รู้จักกันที่อยู่ข้างๆบ้านเราไม่รู้จักกันมานานมากเลยอาศัยเหตุว่าหลังจากเสร็จโควิดเสร็จเรียบร้อยนิมนต์พระมาบ้านทำบุญบ้านประกาศเลย อ้าวเชิญนะนี่บ้านเราจะทำบุญเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยเป็นการที่เราสะเดาะเคราะห์ก็ว่าไปนะหรือเอาสิริเข้าบ้านโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเจออีกนะเชิญชวนคนข้างบ้านมาร่วมงานได้นี่เป็นการทำอะไรสร้างเทวดารอบบ้านให้เกิดขึ้นนะนอกจากเทวดาหยาบๆแล้วเนี่ยหาคนมาช่วยปกป้องคุ้มภัยรอบบ้านเราเชิญเข้ามาหาเหตุในการที่ชวนสร้างสังคมยอดกัลยาณมิตรแผ่ไปรอบบ้านจากไม่มีเหตุจะชวนเข้ามาบ้านเรายังไงจะรู้จักเขายังไงก็อาศัยเหตุในการทำบุญเลี้ยงพระนี่แหละชวนเชิญเข้ามาบ้านเราได้ แล้วก็จะให้ดีก็ชวนเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมมานั่งสมาธิแต่ในช่วงนี้ยังไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเตรียมการไว้ก่อนทำบ้านของเราให้สะอาดเวลาเชิญเข้ามาก็ได้รู้สึกว่าบ้านของเราสะอาดเนาะสิ่งดีๆก็เพิ่มมากขึ้นจากบ้านของเราไปสู่บ้านข้างๆแล้วเราก็เอาสิ่งดีๆนั้นไปแบ่งปันให้กับเขาแล้วค่อยชวนเชิญเขามามีโอกาสมาฟังธรรมะจากสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับตัวของเราแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสแผ่ขยายเครือข่ายยอดกัลยาณมิตรบ้านกัลยาณมิตรรวมไปถึงยอดกัลยาณมิตรที่คอยปกป้องผองภัยให้กับเราทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าไปด้วย เดี๋ยวจากนี้ไปเรามาทำใจให้ผ่องใสยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพื่อเราจะได้เข้าใกล้กับพระรัตนตรัยเอาสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับเราและเราจะได้เอาบุญนี้ให้กับบรรดาเทวดาที่จะมีโอกาสมาปกป้องดูแลคุ้มครองบ้านของเราต่อไป เดี๋ยวเรามาหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะ